จะมาทำเพลงเอ่อที่สตูดิโอของเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ต้องมาอัดเพลงที่จะส่งอาจารย์ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเพลงนี้ เป็นเพลงที่ร้องยากมากๆเลย และเดี๋ยวถ้าเกิดว่า อัดเพลงเสร็จแล้วก็อาจจะแต่งเพลงเล่นๆค่ะ ตอนนี้ก็คือหน้าหน้าบวมแดงเพราะว่าไปจุ๊บแก้มแมว เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปดูกัน
Won't you lay down, take my hand, lay down.
ก็ยังแบบยังตื่นเต้นอยู่บ้างค่ะ แต่ว่ารู้สึกมีความสบายใจกับพี่ๆมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบได้รู้จักพี่ๆด้วย รู้สึกแบบอบอุ่นกว่าที่คิดอะไรงั้นด้วยค่ะ แล้วก็พี่ๆน่ารัก ของหนูจะเป็นเรียนเต้นค่ะ แล้วก็แบบ เขาก็จะสอนเต้นแบบเต้นแบบ hard เลย แล้วก็โห แล้วเขาก็ให้ฉีกขาด้วย แบบฉีกขาตอนนั้นก็คือตอนที่อาจารย์แบบจับหนูดันขาหนูก็แบบ ตอนนั้นก็คือแบบสู่ขิตเลย แล้วก็แบบอ้อทรมานมากมันไม่ไหวอะแล้วก็แบบอาจารย์เขาก็แบบทำจนแบบทำทำอาจารย์เขาแบบพยายามจะแบบให้เราฉีกให้ได้สุดๆเลยแกก็ ก็แบบโอเคโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้วคิดอย่างนั้นเลย ตอนมัธยมหนูแบบชอบเต้นอยู่แล้วด้วยเขาแบบได้อยู่ในชมรมเต้นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยได้อยู่ To be number one แต่ก่อนตอนมัธยมอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบจับให้เราไปเต้นอะไรอย่างงี้ด้วย ก็เลยแบบ enjoy กับมันได้กว่าด้วยค่ะ ก็เลยดี น่าจะท้าทายกับตัวเองค่ะ รู้สึกเหมือนกับต้องปรับตัว กับแบบกับความคิดอะไรอย่างนั้นด้วยค่ะ หนูแบบมานั่งคิดว่าเออตัวเองกำลังจะแบบกำลังจะไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว หนูต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็ต้องแบบ ต้องคิดยังไงบ้างที่จะแบบให้ตัวเองในอนาคต แล้วเหมือนกับว่าจะวางวางแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคอยแบบต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะหนูจะถ้าเกิดหนูได้อยู่ตรงนั้นแล้ว หนูจะทำอะไรให้กับคนฟังบ้าง แล้วก็ หนูจะหาอะไรที่มันแปลกใหม่ ใช่ หนูอยากแบบได้อะไรที่มันแปลกใหม่ แล้วก็อยากสร้างอะไรที่มันไม่เหมือนใคร ไม่อยากให้มันแบบเหมือนเดิมซ้ำเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเป็นสิ่งที่ท้าทายกับตัวเองที่สุดก็คือการที่แบบมานั่งคิดเพลงของตัวเอง แล้วก็คิดสิ่งที่ตัวเองจะสร้างให้กับคนฟัง ให้เขาคิดว่าเขาไม่เคยฟังมาก่อน แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนแต่งได้อะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ แบบเป็นสิ่งใหม่ นั่นคือสิ่งที่อยากให้คนฟัง
ก็จะลองเริ่มมาหาคอร์ดนะคะ I can't be, I was say, I cover away, but I have to be a baby. Love sick, I can't have it for my baby. I feel people I see all in love with it, and love to
ช่วงแรกๆก็กดดันอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่ากดดันจนแบบไม่ยอมทำอะไรเลย <laughs> ก็กดดันแล้วก็มานั่งกดดันแต่ว่าไม่ยอมแต่งไม่ยอมอะไรเลย แต่พอหลังๆก็เลยรู้สึกว่า enjoy ไปกับความกดดันเนี้ยมันแบบประมาณว่า ก็กดดันมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหนูก็เลยแบบ enjoy ไปกับมันแทนก็ไปนั่งร้องเพลงเล่นๆบางทีคือกดดันของหนูก็คือแบบหนูคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ พอพอมัน enjoy ปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าเออมันก็สนุกแล้วก็แบบก็ไปนั่งร้องเพลงเล่นๆอาจจะแบบไม่ต้องเป็นการแต่งเพลงก็ได้อาจจะแบบแค่ร้องเพลง cover อะไรคือแบบแค่มีความสุขกับมันไปก่อนอย่างนั้นดีกว่า เวลาแต่งเพลง เครียดไปมันก็เท่านั้นนะงั้นก็สนุกกับสิ่งที่มันเข้ามาแล้วกันอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ enjoy กับความกดดันดีกว่า ก็ถือว่าแบบ ความเครียดมันก็คงจะเป็นแบบสิ่งที่ห้ามไม่ได้ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยมีความสุขกับความเครียดด้วยละกัน มีอีกมากมายเลยค่ะในอนาคตหนูอาจจะแบบต้องปรับตัวกับอีกหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ามาด้วย ก็หนูคิดว่า เยอะพอสมควรเลยค่ะ เพราะแบบหนูคือแบบยังเป็นแบบสิ่งเล็ก ๆ อยู่ตอนนี้แบบยังแบบไม่ได้แบบไปก้าวตรงนั้น คิดว่าหนูก็ต้องปรับตัวแล้วก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากมายเลยค่ะ ต้องเจอคนอีกเยอะ คนแรกเลยเหรอคะที่จริงหนูอยากให้ทุกคนเดบิวต์มากเลย <laughs> แต่ถ้าเป็นคนแรกหนู หนูอยากให้พี่อินค่ะ ใช่ เพราะว่าพี่อินคือพร้อมมากเลยสำหรับหนู แล้วก็เท่ที่สุดเลยสำหรับหนู <laughs> พี่อินคือเท่มาก ใช่ค่ะ ก็เลยอยากให้พี่อินเดบิวต์คนแรก ก็ คิดว่าจะทำเพลงต่อไปค่ะ แล้วแต่ว่าก็ถามหาว่าแอบเสียดายไหมก็แอบเสียดายเพราะว่าแบบตัวเองแบบพยายามเตรียมพร้อมอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังมีเวลาให้เหลือเฟืออยู่ ยังแบบยังมีเวลาอยู่ในเวลานี้หนูก็จะแบบ enjoy แล้วก็เก็บกวาด แล้วก็พยายามแบบไปเดินทางหาสิ่งใหม่มากขึ้นดีกว่าค่ะ ใช่ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่แบบ ทักเข้ามาแล้วก็ ชื่นชอบแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์หรือว่าการไลค์หรืออะไรแต่แต่แล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบเข้ามาดูแค่แบบหนึ่งคนหนูก็มีความสุขแล้ว เพราะว่าแบบเหมือนกับได้แบบมีสมาชิกในใจเพิ่มขึ้นว่าเออมีคนที่เขาแบบรอรับฟังเราอยู่นะอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ รู้สึก หนูรู้สึกว่าไม่ได้กดดันหรือว่าไม่ได้โดนคาดหวังนะคะ แต่หนูรู้สึกเหมือนเขากำลังรอชื่นชมอยู่ประมาณนั้นมากกว่า
Won't you lay down, take my hand, let the low. Girl, you never, girl, you never.